ไหวเหรอ เออ รอเลย สวย ดวงตายไหม สวยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG ครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นบอนนี่ บอนนี่เป็น mage ที่ดีมากๆเลยใช้จับให้เพื่อนได้ kill อันนี้ก็ปลากระต่ายไปปั๊บ โอ้แล้วมาอยู่เลนกลาง3คน
Surprise!
ต้องอัพ skill จับหน่อยละ แล้วก็ลงล่าง
Life is great now.
บอกเลยว่าลาวิลโดนแน่ๆ
When I used to roam the
แล้วมันใช้ skill ไปแล้วด้วย
What's that on your nose?
เกือบตายไปดีกว่า เดี๋ยวไวโอไม่มีเวล
Got this.
โอเคลันดอร์เคลียร์ให้เราแล้ว ไม่มีเวลเลยเราทีนี้ บอมล่างนี่ดูเดือดเหลือเกิน
An ally has been defeated.
ได้ไหมได้ไหม ต้องได้แล้ว เออ
Been defeated. An enemy has been defeated.
ไป บุกเข้าไป
An enemy has been defeated.
But they are products.
หายหมดหายหมด
ศัตรูหายไปแล้ว
ของบอนนี่นี่มันสบายจังวะวิ่งมา skill ใส่ creep แล้วก็ระเบิด creep ตาย แล้วก็ไป gank ต่อ
Prey on the weak.
เรานี่โดนอย่างเดียวเลยเว้ย
Oh, the bunny is angry!
ไปหมดแล้วซาตงซาต้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไวโอน่าจะแตกโดนแล้ว โอ้โห ออกไปได้อีก
My toys might look shabby,
เอ อ
but they are
ต่อ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เออ ไม่ต้องถึงมือเรา เขาเอาของเขาได้ เอ้ามันเดินติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บินเหรอ โอ้เกือบตาย ดักไว้ ดักไว้ สวย แล้วได้คีปมาด้วยไง แพนด้ากระโดดยังมามอม โอ้โห หลุดไปนู่นเลยเห็นไหม รอนี่ดีกว่า
Oh, the bunny is angry!
ตายไหมตายไหมไม่ตายด้วย
Been defeated.
บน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 
รีบไปกันป้อมก่อนรีบไปกันป้อมก่อน
เฮ้ยบอดัมทำอะไรบอดัม
รีบไปกันป้อมก่อน
What's that on your nose?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยบอดัมทำอะไรอ่ะ จ่าเอ๋
Destroyed.
สวยมากครับไบโอทำไมบอดัม AFK แม่เรียกว่าวะหรือ
Know the rules, but I just have to win, right?
โทรศัพท์เข้า
Easy.
ความกลางกูแตกเลย
โจมตีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You're not going anywhere.
โดนไป รอก่อนรอก่อน ออกคัตเตอร์โอ้ยโอ้โห ยิงโดนได้ไงวะ
Team has destroyed.
ยิงส่งเดชแล้ว โดดมาดิเออโดดมา
Ready?
โหหลุดไปแล้ววะแม่จับผิด เป็นไปได้เว้ยบอนนี่ไม่ได้คิวเลย skill อย่างเดียว เออสวยเพื่อน ให้เขาโดดมา จับได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
What's that on your nose?
An ally has been defeated.
โอ้จับไม่ได้เลยเว้ย มันจับยังไงให้มันโดนสบายแบบ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โดนแล้วขยับไม่ได้วะ
I do not leave any of my friends behind.
อย่าทำ เพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมนะครับอย่าทำเพื่อนผมนะครับถึงกับขั้นล้างกันเลยทีเดียว
Oh, the bunny is
โอ้ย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 
Enemy ultimate.
คิวก็ไม่ได้ได้ตายไปแล้วหนึ่ง
An enemy has been defeated.
โอ้เอรันดอร์นี่มันยิงไม่
An enemy has been defeated.
พักเลย
ของเราถูกโจมตี
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
Destroyed.
สวยได้แล้ว ไม่นะไม่ไม่ซาต้าจะฆ่าเรา
Please die.
โอ้โหจะตาย
Oops!
กลับก่อน กลับก่อน
That was a glitch in the system.
เฮ้ยบอนนี่มันเล่นมันจริงๆเมื่อไหร่มี skin ultimate เข้าวะจะได้เติมซื้อทีโอ้โห
Don't worry!
มันเจ๋งจริงๆ
I got this.
เดินไปจับให้เพื่อนคิวนี่โคตรมัน อ่ะเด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 
โจมตี โจมตี
Justice
โวคอน
implemented goes with
กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
I hate those who prey on the weak. Yeah! Ready? Go!
Your team has destroyed a tower.
ตายแน่นอน
An ally has been defeated.
ตายแน่นอนเราอะตายแน่นอน
Enemy has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เรียบร้อยแตก เฮ้ยโหโดนเพื่อน
You're not going anywhere.
รอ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 เลย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has
เออเดี๋ยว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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้ไหมโอ้โหไม่ไหวแล้ว ดวงมาแน่นอนเอาเราได้คิวใครไปวะ
Any of my friends behind.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สวยครับ
ป้องกัน
defeated an enemy.
ไปไปไป dark จะเกิดเพราะมีคนมาเพิ่ม
โจมตี Dark Slayer
An ally has been defeated.
ตายไปวะน่ะ
Enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเข้ามาโอ้
An enemy has been defeated.
โหไปนู่นแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาไม่ไหว ไหวเหรอ
What's that on your nose?
เออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวใครวะ ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ ดวงมา สวย ดวงตายไหมเออ ไปแรกไป เราคุ้มเราคุ้มหรือเปล่า
ช่วยดู สุกาโจมตี
Enemy has been defeated.
ซีเนีย
ยำกระหม่อมไปเพื่อนยำกระหม่อม เรียบร้อยตาย
I'm back.
หวานเจี๊ยบเกือบตายเอง ไปครับเพื่อน
โจมตี
ได้ลุยกันแล้ว
กำลังดันป้อม
ศึกนี้เราต้องมีชัย
พุ่มไม้ด้วย
สีเนียวใช่ไหมฮะ
Rules, but I just
ตอดเล่นตอดเล่น
Easy peasy.
มันดีไหมวะเนี่ยตอดเขาเล่นเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ใครมาหลังวะ ตายละง่ายง่าย สบาย ตาย สวย จังหวะนี้บอนนี่พังอาจ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะบอนนี่มาแล้วนะจ๊ะบอนนี่มาแล้ว เออต้องงี้ดิเพื่อนโอ้โหแต่ละคนคือแบบ เจ๋งมากครับ นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.